อะ เอะ อะเอะ อะได้ได้ได้ยินใช่ไหม อ่าคง อ่า อ่าคงคงคงไม่มีเอ๊ะเดี๋ยวนะทำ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 ไมฉันไม่ขึ้นอ๋ออ๋อโอโอเคอะเอ๊ะ อะ โอเค ฮัลโหลครับ ได้ได้ยินอยู่นะเสียงเสียงเสียงเบาหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวนะอะทำไมช่องช่อง เอ๊ะเอ๊ะทำไมทำไมช่องแชทเป็นอย่างนี้ อ่า อ๋ออ๋อ อ่า อ่าเสียงเสียงโอโอเคอยู่ใช่ไหม อ่าค่อนค่อนข้าง ค่อนข้างรกเลยตอนนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อืมอะ สวัสดีครับอ่าสวัสดีคุณโซแจ็คสวัสดี พี่คาโอยามะด้วยนะครับ ไม่ไม่มี บี จี เอ็ม หรอครับเอ๊ะ B- บี จี เอ็ม เดี๋ยว มันมีนะแต่แต่ผมกลัวว่ามันจะดังกลบเสียงผมไปนะก็เลยเปิดแบบคอคอเบาๆ ประมาณนี้นะ เสียงค่อนข้างเบา อ่า เอ๊ะอืม อืมแก้ตรงไหนนะ อ่า ตับตับตับอ่าปั๊บปั๊บ อ่าปั๊บ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวลองเพิ่มเป็นประมาณนี้ ประอ่าประมาณนี้ได้ยินโอเคหรือเปล่าครับ อ่า <laughs> เป็น ค่อนค่อนค่อนข้างโลกเลย ไลฟ์เปิดตัวครั้งแรกแบบนี้ อ่ายังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ <laughs> มา โอเค เอาละถ้าถ้างั้นหลัง ขออ่าก่อนอื่นก็ขอโทษที่ที่ทำให้เสียเวลาด้วยนะครับ มา ถ้างั้น ผมจะขออืมขอเข้าหน้าแนะนำตัวเลยละกัน <laughs> เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผิดนะผิดนะ อะอะอะตรงหน้านี้ตรงหน้านี้ ไม่ใช่ โอเคครับ อะ ลองปรับ บี จี เอ็ม ก็ได้นะครับ ทั้งทั้งเสียงตัวเองแล้วก็เสียง บี จี เอ็ม อ๋อ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวจะลองเพิ่มเสียง บี จี เอ็ม ขึ้นมานิดนึงแล้วก็ โอเค ครับ อ่าปุ๊บอันนี้จะเป็นสามสิบ ไม่ใช่ศูนย์ไม่ใช่ศูนย์สามสิบสามสิบ นี่จะเป็นสามสิบ เอปรับปรับสามสิบไม่ได้ ได้สูงสุดเท่านี้ ไม่ไม่เป็นไรครับ คุณเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอคุณโซแจ็ค มา โอเค ก่อนอื่นก็อันนี้จะเป็นเรื่อง เรื่องคอนเทนต์ของผมนะครับ แนวทางช่อง อืม แนวแนวแนวทางช่องของผมจะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือ Journey Beginning หนึ่งก็คือเกี่ยวกับตัวผมนั่นเองหรือ About me <laughs> สองก็คือจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์แล้วก็สามจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ในอนาคตประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะจบลงด้วยเครดิตหรือว่าผู้ ป๊าป๊ากับหม่าม้าผมนั่นเองอืม อ่าชื่อชื่อจริงๆผมก็คือมูเปอร์ Akagi นะครับ มูเปอร์ Akagi นะบางคนจะจำสลับกับ Akagi Aki ตรงนี้แต่ก็ แต่ก็ถือว่าเข้าใจได้ เพราะว่า เพราะตั้งชื่อ อ่ะผมผมกำลังแนะนำตัวครับ อ่ะ อืม เพราะว่าเพราะผมตั้งชื่อเป็นอาคามูเบอร์ Akagi กับ Akagi Aki ที่เป็นชื่อช่องนั่นเองทำให้หลายคนจะสงสัยได้นะ อายุ ยี่สิบ ปี วันเกิดวันที่ ยี่สิบห้าทับเก้าหรือก็คือวันนี้นั่นเอง เย้ แปะมือแปะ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  <laughs> ก็นะ จริงๆในตอนแรกเรากะจะใช้ภาษาในช่องเป็น เป็นภาษาอังกฤษ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาษาไทยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยเหตุผลบางประการเลยทำให้ผมได้ทำการ อ่ายกยกเลิกในส่วนข้อนี้ไปนะครับ ไม่เหลือเพียงแค่ภาษาไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทน อืม โอเค อ่าหน้าหน้าถัดไปอ่า โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของคอนเทนต์ผมนะครับ จะแบ่งเป็น เป็นพวกวิดีโอ ใน ส่วนของวิดีโอ แล้วก็ส่วนของเกมจะไว้ในช่วงไลฟ์หรือก็คือช่วงแบบนี้เอง เรื่องของ Dream Teller หรือก็คือคอนเทนต์ที่จะเล่าเกี่ยวกับความฝัน แล้วก็เรื่องราวในความฝันของผมจะเอาไว้ ไว้ในช่วงไลฟ์นั่นเองนะครับ พวกไฮไลท์ก็จะตัดลง Shorts หรือบางทีก็อาจจะ อืม บางทีก็อาจจะอ่า อาจจะมีมีแบบ funny moment บ้างอะไรบ้าง <laughs> นั่นเอง มาและนี่ก็คือโมเดลรีวิว อ่าตึ๊บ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  นี่นี่นี่ มา เดี๋ยวผมจะโชว์คร่าวๆนะครับว่าโมเดลผมทำอะไรได้ ทำอะไรได้บ้าง อ่าบางบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ว่า ว่าโมเดลนี้ก็อืมนี่ การเลย ชเวง <laughs> โมเดลนี้มีหางด้วย เย้ ขอบคุณคุณดีมากเลยนะครับ ที่ใส่รายละเอียดหางมาให้ขนาดนี้ ขอบคุณมาก เอก่อนอื่นก็ต้องเอมันต้องทำให้เต็มตัวหรือเปล่านะ อุ๊ย อ่าเดี๋ยวผมขอขอขออนุญาตย่อโมเดลลงนิดหนึ่งจะได้เห็นประมาณนี้ นี่อันนี้ก็โมเดลประมาณนี้นั่นเองครับ <laughs> อาหางหางมันลอยขึ้นไปด้านบนนู้นแล้วเอาหางลงมา อืม นี่อันนี้จะเป็นโมเดลปะโมเดลทั้งตัวผมเอง อ่าโอเค กลับกลับมาเท่าเดิมกลับมาเท่าเดิม <laughs> อ่าอืมเอะอ่ะอ่า skip ไปไหนอ่า skip skip โอเคมา ก็จะมีพวก emote ต่างๆเช่น มี emote เขิน <laughs> เขินแล้วนะ อืม emote emote กลัวก็จะหน้าตาแบบน่ากลัวนิดนึงแบบวันๆ emote ตาเล็ก ไว้แบบว่าแบบฮะ อะไรนะ แบบนี้ ประมาณนี้นะ อืมอันนี้ก็จะเป็นตา emote ตากลมที่แบบว่า เอ๊ะ ได้เหรอ <laughs> อะไรแบบนี้นะ มา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอ๊ะแต่ในช่องช่องแชทไม่ได้ ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหล่อมากเลยค่ะ โอ้ยคุณโซแจ๊ค มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปนี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเจอผมแน่ เอาเอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ถึงไหนนะอ๋อใช่หมดต่อไป นี่มีหน้ากากด้วย ว้าวโคตรเฟี้ยว <laughs> แล้วก็จะมีโหมดอีโหมดน้ำตาด้วยนะ แล้วแบบร้องไห้แบบน้ำตาไหลสีดำ นี่โคตรเบียว <laughs> มา ชึบ ต่อไปจะเป็นตาจุดแบบเอ เมื่อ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 กี้ว่าอะไรนะ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อไป นี่ตาดำ <laughs> ชึบแล้วก็มีตาสีทองเอหลายคนอาจจะมองไม่เห็นส่วนเปลี่ยนแปลงเพราะงั้นผมจะซูมเข้ามาใกล้นิดนึงนะ คราวนี้ก็จะได้เห็นกันแบบชัดๆแล้วเนาะ อืม ว้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็งงงงปุ่มนิดนึงงงปุ่มนิดนึง มา อันนี้ก็จะเป็นปากแมว <laughs> ก็จะแบบโอ้ <laughs> อันนี้ก็จะมีโหมดเก็บเขาซึ่งสามารถเก็บเขาได้แน่นอน อืม แล้วก็เปลี่ยนเขาเป็นสีดำ ว้า อันนี้จะเป็นอีโมดยิ้มตลอดเวลาและนี้มีสิ่งที่พิเศษด้วยก็คือ <laughs> แลบลิ้นได้ด้วย นี่ ยา เอ๊ะเอ๊ะอยากอยากลองอยากลองอย่างเงี้ย <laughs> นะ เอ๊ะอะ อืม อ่า <laughs> อ่าไม่ไม่เอาดาวดีกว่าไม่เอาดาวดีกว่าอันนี้อย่างอันนี้คืออย่างสุดท้ายที่ป้าปาผมหรือว่าคุณดีนั้นเขาทิ้งไว้ให้นั่นคือ ชิง <laughs> มา ตาเอาแบบนี้เลย นี่ ผมทั้งผมดำทั้งขาวดำแล้วก็ตาดำด้วย จริงๆอันนี้จะเป็นตาสีทองนะแต่แค่แต่แค่โดนกินกิน skin บังไว้เป็นเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลยเลยทำได้เท่านี้แหละ อ่าโอเคกลับกลับเข้าที่กันกลับเข้าที่กัน มาได้เวลาแนะนำตัวต่อ อุ้ยเขินไหนรองเท้าฮะ เอ๊ะ ไหน เออะไรรองเท้า เอ รองรองเท้าอะไรหรอ เอ อืม อ่า เอาเป็นว่า <laughs> ข้ามมาไปแล้วกันแต่ไงก็สวัสดีคุณโมโมริฮานะ ใช่ไหมนะ อืมยินดีต้อนรับเข้าสู่ stream นะ มา มา ไปยังหน้าต่อไปกัน หน้าต่อไปอันนี้ก็คือเครดิตของผมนั่นเองก็จะมีคนที่วาดจะเป็นทางด้านของคุณ คุณเชคกิ เป็นผู้ออกแบบ art แล้วก็รูปร่างของผมนั้นทั้งหมดนั่นเองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็คน rig จะเป็นคุณดีจิซึ่งอันนี้คนนี้เป็นป้าเป่าของผมนั่นเองขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ขอ ขอโทษที่ ขอขอโทษที่ลืมลืมแจ้งล่วงหน้าทำให้อ่าเขาน่าจะ เขาน่าจะไม่ได้มาดูไลฟ์ผม <laughs> อ่ารู้รู้สึกผิดนิดนึงจริงๆนะ <laughs> อ่าแล้วก็คนที่แยกส่วนโมเดลนั่นคือหรือเป็น manager ผมคือคุณอากิมิยุกะนั่นเองคนนี้ซึ่งคนนี้ก็ข้ามๆมันไปเถอะ <laughs> มา แล้วก็อันนี้ Special Thanks ขอบคุณคุณที่คอยสนับสนุนทั้งโลโก้แล้วก็คุณที่ให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นพี่ฮานคุณเดียพี่อบบี้หรือหรือพี่เมเน่กับ กับพี่ยามะด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับผมผม <laughs> มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ได้เวลาจบ stream <laughs> เย้แต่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 ถ้าเกิดว่าจะจบเลยตอนนี้มันก็คงจะเอ่อเร็วไปนิดนึงแล้วมั้ง เพราะงั้นเราเลยจะมี question time <laughs> มาถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็สามารถสอบสอบถามได้เลยนะถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ไม่มี ไม่ไม่ไม่มีอะไรน่าถามมากขนาดนั้นก็เถอะ มา <laughs> ไม่ดีนะครับหมายถึงรองเท้า Akagi เอ๋ อ๋อ เออเออ รองรองรองเท้าผมเหรอ รองรองเท้าผมมันก็มีแหละแต่แค่เออมันมันค่อนข้างน่าอายนิดนึง อ่าผมผมผม อ่าผมจะยอม ผมจะยอมให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ เอสูงเท่าไหร่หรอสูงร้อยแปดสิบหก ซึ่งแน่นอนเพราะว่าความสูงแบบนั้นทำให้ อย่าอย่าอย่าบูลลี่ผมนะ บอกไว้ก่อนเลยนะ ต้อง ต้องนะอย่าอย่าบูลลี่ผมนะ <laughs> ว่า เนี่ยแหละครับคือขนาดความสูงผม <laughs> ตัวผมมันค่อนข้างอ่าค่อนข้างสูงเลยแหละ สูงประมาณนึงเลย นี่ นี่ นี่คุณดีทำให้ก้าวขาได้ด้วย ขอบคุณคุณดีมากเลยนะ <laughs> มาก จริงโอเคมาอ่ะเท่าเท่าเท่านี้แหละเท่านี้แหละผม โดนมีมีมีปัญหาเรื่องโดนล้อความสูงบ่อยมากเพราะงั้นเราจะ เก็บเก็บความสูงนี้วันนี้ไว้เป็นความลับของเรา อ่ะสูงร้อยแปดสิบหกเซนนะครับ <laughs> ยา มาโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บมากลับเข้าที่กลับเข้าที่ <laughs> อ่าปุ๊บ แน่แน่แน่ใจนะว่าสูงร้อยแปดสิบหกอ่ะแน่แน่ใจสิครับ <laughs> ก็ก็แค่ขาขายาวนิดหน่อยเองผมนึกว่าสองร้อยเมตร คือทำไมขายาวขนาดนั้นก็ มันอ่า ก็จริงๆผมก็เป็นคนขายาวอยู่แล้วแหละแต่แค่ อืมนิดนิดหน่อย <laughs> สองร้อยเมตรขายเดียวนั่น โอ้บูบี้อ่ะอย่าบูบี้ขาผมสิ อืมไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะใส่หน้าใส่หน้า <laughs> นี่ อืม เอตึ๊บ นี่เอาละ อันนี้ก็จะเป็นห้องของผมนั่นเอง อย่า ห้องนี้จริงๆในอนาคตอาจจะมีเติมเต็มอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะทั้ง อืม อาจจะเป็นหนังสือหรือไม่ก็ของประดับมากมายที่เต็มไปด้วยความทรงจำผมแล้วนะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณสังเกตไปที่ อ่า นี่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 เห็นไหม นี่นี่ข้างๆผม <laughs> มันจะเป็นโปสเตอร์โปสเตอร์หนึ่งที่จะสื่อถึง อ่า VTuber บางคนไม่ใช่บางคนสิเรียกว่า VTuber สองคนนั่นเองที่ผม นับถือเขาเป็นอาจารย์ผมเลยในหลายๆด้าน แต่ช่วงนี้เขาก็มามาหายหายแล้วนะทำให้ผมเศร้ามากก็หวังว่าเขาจะกลับมาในสักวันหนึ่ง นั่นเอง อืม ก็ในอนาคตอาจก็อาจจะมีของมากมายเต็มเต็มชั้นวางเลยนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ให้มันเป็นเรื่องของในอนาคตแล้วนะ อืม ชอบกินอะไรคะสุดหล่อ อ่า เออผมเอ ของของกินมันก็มีเยอะแยะเลือกไม่ถูกเลยละนะ อืม อืมถ้างั้นเอาแบบนี้แล้วกัน คุณสแจ็คคุณชอบกินอะไร ถามคืนเลยถามคืนเลย <laughs> มา ถ้าของผมเป็นเครื่องดื่มก็น่าจะเป็นโค้กละมั้งนะ อืม อืมเพราะว่าอร่อยนั่นแหละแต่ไม่ไม่บอกยี่ห้อนะว่าชอบยี่ห้อไหน เอ้ย เอ้ย เอ้ยแต่เมื่อกี้มันเป็นการบอกยี่ห้อไปหรือเปล่านะ อ๋อ เอาเอาเอาเป็นว่าไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันผมผมชอบโคลาผมชอบโคลาโค้กโค้กอะไรใครชอบโค้กไม่มีไม่มีไม่มีใส่หัวใส่หัว มา นี่แล้วก็นอกจากนี้มันยังสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะ ชวิง จึง นี่เปิดเปิดเป็น บี จี background อวกาศ เอาไว้สอดส่องดูข้างนอก <laughs> จะได้แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างในบางครั้งบางครา อ่าบรรยากาศแบบสดชื่น ชอบอ่าชอบกิน โอชิซูเปอร์มากิโลละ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 ลิ้นพัน ชอบชอบชอบกินโอชิซูเปอร์มากุโรโอเมก้าสามค่ะ มา <laughs> เริ่มเริ่มกำหมัดแล้วว่ะ ไอไอไอเวนนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องโดนสักวันเดี๋ยวมันต้องโดนสักวัน มา อ่าอุ๊ย อ่ามีมีมีเจ้าปลาตัวเล็กตัวน้อยอยู่ใกล้อยู่สองสามตัวด้วย คอยบินวนรอบ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ ก็ยังสามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วย ว่า เปิดเป็นพื้นหลังปึ๊บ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  แล้วก็เปิดหมดเลยจะได้ไม่เหลืออะไรเลยแล้วก็ อ่ะเปิดกลับมาเหมือนเดิมดีกว่าเพราะว่าข้างนอกมันค่อนข้างหนาว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยล่ะช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนสินะตาม ตามแถบนี้ เพราะงั้นมันอาจจะมีร้อนๆหนาวๆบ้างฝนๆบ้างก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะ ว้า <laughs> ละกลับกลับไปที่หน้าช่องแชทกันดีกว่า ซึ่ง เอ อืมทำไมรู้สึก ทำไมรู้สึกไลฟ์สั้นจัง <laughs> ส สสงสัยเตรียมเตรียมคอนเทนต์มาไม่มากพอ เอะหรือว่าเราจะกลับไปที่ห้อง ห้องนั้นอีกรอบหนึงดีนะ อ่าแย่ละแย่ละ อ๋อ no อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าอ่าแนะแนะแนะนำห้องถัดไปเลยดีกว่า โอ๊ย ทำนี่ทำไมตัวผมมาอยู่ฝั่งนี้นะ มาย้ายมานิดนึงจะได้ไม่ตกขอบ อันนี้จะเป็นห้องที่ผมเอาไว้ใช้ live stream เกม ซึ่งก็จะมีผมอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเกมอยู่เบื้องหลังหน้าจอนั่นเอง อืม จะว่าไปผมลืมเออเหมือนลืมอะไรไปอย่างบางอย่างนะ อ๋อใช่ <laughs> ผมผมลืมไอ้เจ้านี่ อ่าแต่ก็ เอ่อคง อ่ะลืมลืมลิงก์ที่มีนะแต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง งั้นก็เอาออกไปดีกว่า <laughs> ช่างมันช่างมัน อืม ช่างมันไปช่างมันไป ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูรับชมรับฟังด้วยนะถึงแม้ว่าในไลน์นี้จะ จะไม่มีอะไรมากแล้วก็ แล้วก็ทำโลกไปตอนแรกจนแบบ จนแบบแทบแทบแทบจะมาไลฟ์ไม่ตรงตามเวลาอยู่แล้วจริงๆก็ late ไปสิบนาทีเลยด้วยซ้ำอ่า ขออภัยจริงๆนะ จริง อ่ะ มาดูอันนี้ต่อดีกว่า มีอะไรที่ผมลืมพูดไปหรือเปล่านะเดี๋ยวขอเช็คก่อน อืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จริงๆจริงๆแอบเขียนสคริปต์มาให้ตัวเองแต่ก็ลืมลืมสคริปต์นั่นอยู่ดีไม่ไม่รู้เขียนสคริปต์มาทำไมเพื่อให้ตัวเองลืมเศร้ามาก อืม อ่าใช่อาจจะมีพวกคอนเทนต์ในอนาคต ผมจะพยายามทำคลิปให้ได้มากที่สุดนั่นคือสิ่งที่ผมผมตั้งเป้าหมายไว้แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ทันก็ <laughs> ขอขออนุญาตปิดนั่นเอง อ่าแต่แต่แต่จะพยายามทำให้ทันเลยนะ อาจถ้าเกิดว่าพูดถึงแนวคลิปอาจจะเป็นแนวคลิปแบบ อืม เออ จะเรียกว่ายังไงดีสามารถฟังก่อนนอนได้ ประมาณนี้มั้งนะ ค่อยๆฟังเสียง เอื่อยๆแล้วก็ค่อยๆคอยหลับไป พร้อมกับคลิปในยามค่ำคืน ตอนที่ฝนตก แล้วก็มีเสียงพึมพำพึมพำ อยู่ข้างๆหู อะไรทำนองนั้นละมั้งนะ นั่นแหละคือคอนเทนต์หลักที่ผมอยากอยากจะทำแล้วก็จะพยายามทำให้ได้นั่นเอง อืม ไปอันนี้ไปอันนี้ไปแล้ว <laughs> รีวิวจบเร็วมากเลยไม่ไม่ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเนี่ย อ่ะ ชอบชอบมากกับการทำแบบนี้ อืม แล้วก็ กดอ่ะอ่ะ ไอ้แค่อย่างนี้ อ่า <laughs> มา จึง ก็ทิ้งเครดิตไว้อีกรอบหนึ่ง <laughs> อ่าลบ ส่งส่งลิงก์เว็บพนันมาทำไมครับไม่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 ใช่ลิงก์เว็บพนันซะหน่อยโถ อืม เป็นลิงก์ที่สามารถสนับสนุนผมได้นั่นเองแต่ก็อย่าอย่า เพราะว่าเป็นวีตัวเล็กๆก็ ก็อาจจะ อาจจะไม่น่าสนับสนุนมาขนาดนั้นก็ขอ ผมจะพยายามทำไว้เป็นงานอดิเรกให้ได้มากที่สุดนั่นเอง อืมจริงๆมันมีของที่ชอบและของที่เกลียดอยู่นะแต่แค่มันหายไปไหนเราก็ไม่รู้ <laughs> ทำทำไว้ไม่ได้ใช้อันอันนี้อันนี้ของจริงเลยอ่ะ โอ้ ก็ขอโทษคนดูด้วยทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอฝากตัววีตัวเล็กตัวน้อยคนนี้ด้วย อืม <laughs> เฮ้ยเอากดผิด มา เอาละ ถ้างั้นก็เป็น เป็นเป็นน่าจะเป็นไลฟ์ที่ที่เปิดตัวได้ย่ำแย่ที่สุดละมั้ง อ่า เอาโอ้ ออนเนาแบบ อ่ะอย่าละ โอ้ มีมีคำถามเขาชอบผู้ชายแบบไหน <laughs> ผมผมไม่ชอบผู้ชายผมผมเป็นผู้ชายผมชอบผู้หญิง ไม่ ไม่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 เราจะไม่ชอบผู้ชายแต่ตอนนี้อ่าตอนตอนนี้ขอสารภาพตามตรงว่าเกิดปัญหาแล้วครับ <laughs> แบต แบตผมจะหมดแล้วเพราะงั้นอ่ะ เพราะงั้น stream คงคงต้องได้จบที่เวลา ยี่สิบหก นาทีซึ่ง อ่าค่อนค่อนข้างเร็วเลย <laughs> อ่าแย่ละ ปั๊บปั๊บ งั้นก็บ๊ายบายนะครับ ขอโทษที่ทำให้คนทุกคนเสียเวลาแล้วก็ขอขอจบกันแนะนำตัวเพียงเท่านี้ <laughs> บ๊ายบาย ว้า